ตุ๊กตุนตัวเดียว จะร้ายสักแค่ไหนเชียว The Monkey จ๋อจัดตาย มหกรรมสยองนองเลือดที่สุดแห่งปี ที่จะทำให้คุณผวาจนต้องร้องเจี๊ยก หนังโหดติดเรทจากสามตัวพ่อแห่งวงการสยองขวัญ ฝีมือขึ้นหิ่ง สตีเฟน คิง เจมส์ วาน และออสกูด เพอร์กินส์ ผนึกกำลังเหียน เปลี่ยนของเล่นธรรมดาให้กลายเป็นยมบาล รวมเป็นสักขีพยาน การประหัตประหารสุดวิปริตกอดคอดูคนตายคาตา ไปพร้อมกับฮาวเชลเบิร์น หนุ่มดวงซวยที่ตกอยู่ในวังวนมรณะ หลังเขาได้พบการกลับมาของไอ้จ๋อลั่นกลอง ตุ๊กตาเก่าแก่ที่เขาและพี่ชายฝาแฝดค้นเจอในห้องเก็บของของพ่อเมื่อวัยเด็ก เขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อหาหนทางกำจัดมันก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้
Wait, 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 wait!
เพราะทุกครั้งเมื่อเสียงตีกลองของมันเริ่มบรรเลง
Everybody dies.
ความตายที่สุดแสนจะบรรลัยอยู่ใกล้แค่ไขลาน
Whoever controls it controls life and death. And those deaths are really fucked up.
อุบัติการคลั่งจากจินตนาการอันแสนมืดมนของออสกูด เพอร์กินส์ ผู้กำกับเจ้าของสุดยอดหนังสยองขวัญแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ Long Legs หนังล่าฆาตกรเหนือธรรมชาติที่ค่อยๆเชือดคนดูอย่างช้าๆด้วยสไตล์หนังที่ไม่เหมือนใคร ผิดแปลก เลือดเย็น หลอกหลอน ราวกับต้องคำสาป และในช่วงเวลาเดียวกันกับที่เขากำลังถ่ายทำฉากฆาตกรรมสุดโหดของ Long Legs ออสกูด เพอร์กินส์ก็แอบซุ่มพัฒนาอีกหนึ่งโปรเจกต์สุดคลั่ง กับการดัดแปลง The Monkey เรื่องสั้นเขย่าวขวัญความยาว ยี่สิบ หน้า ผลงานของราชานิยายสยองขวัญ สตีเฟน คิง เจ้าของความหลอนเดียวกับแครี The Shining และ It โผล่จากนรก ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บนนิตยสารแกลเลอรี่ ก่อนถูกรวมเล่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า อย่าง Skeleton Crew หนังสือรวมเรื่องสั้นชวนฝันร้าย ซึ่งไม่ได้มีแค่ The Monkey แต่ยังมี The Mist
But then it appeared. A beast not from this earth.
โดยไอเดียการดัดแปลงหนังเรื่องนี้ถูกเสิร์ฟถึงมือออสกูด เพอร์กินส์ โดยโปรดิวเซอร์หนังสยองขวัญชื่อก้องโลกอย่างเจมส์ วาน ชายผู้เคยให้กำเนิดหลากไอคอนตุ๊กตาสุดหลอน ที่คอหนังสยองต่างลืมไม่ลง จากผู้กำกับดังสู่โปรดิวเซอร์ป๋าดัน แจ้งเกิดตุ๊กตาคลั่งตัวใหม่ ที่พร้อมบรรเลงบทเพลงแห่งความตาย
We have been chosen to witness its power.
เห็นชื่อคนทำสุดตึงเบอร์นี้ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่า The Monkey จะเป็นหนังสยองขวัญโทนหม่น งวดนี้ Osgood Perkins จะนำเสนออีกด้านที่คุณไม่เคยเห็น กับรสชาติตลกร้าย เต็มไปด้วยตัวละครสุดเพี้ยน และสถานการณ์ชวนเหวอ ก่อนจัดหนักด้วยฉากโหดโคตรครีเอทีฟระดับที่หนังโกงตาย Final Destination อาจได้กลายเป็นหนัง Feel Good
Eh, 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 that's enough. That's enough. I'm sure you can see where this is going, but I'm gonna leave it there. You can see the rest in theaters.
จากเดิมที่ในงานเขียนต้นฉบับ ได้บรรยายไว้ว่าลิงคลั่งตัวนี้ มีหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับจอลลี่ชิม ของเล่นสุดคลาสสิกที่ฝรั่งสมัยก่อนเคยมีกันทุกบ้าน แต่แล้วทีมงานต้องพบกับความเหวอซะเอง เมื่อสิทธิ์ในการใช้ตุ๊กตาตัวนี้ ดันติดอยู่กับวอลต์ดิสนีย์ที่คว้าสิทธิ์ในการใช้ตุ๊กตุนตัวนี้ ให้กลายเป็นหนึ่งในตัวร้ายของ Toy Story สาม ดีไซน์ของ The Monkey เลยต้องถูกเปลี่ยนใหม่ จากลิงตีฉาบสู่ไอ้จ๋อลั่นกลอง
It's a toy monkey?
It's basically the devil.
ตีโอเจมส์นักแสดงหนุ่มสุดฮอตแดนผู้ดี จากซีรีส์สุภาพบุรุษมหากาฬ The Gentlemen และซีรีส์ที่พักซ่อนอันตราย The White Lotus รับบทนำในหนังสยองขวัญเป็นครั้งแรก ในบทฮาวเชลเบิร์น ชายดวงกุดที่ต้องหาทางหยุดยั้งคำสาปโคตรชิบหาย งานนี้บอกได้เลยว่าเลือดท่วมจอ
Oh, fuck. Uh.
The Monkey จ๋อจัดตาย ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า ตุ๊กตามรณะตัวไหน คือที่สุดของคุณ ถ้าคุณรักหนังสยอง ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนังบนไลกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย